สวัสดีค่ะนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาอ่านนิยายเรื่องเปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นสาวนะคะ แต่งโดยมินิซ่า เรามาอ่านตอนที่หนึ่งจุดเริ่มต้นกันเลยนะคะ บทที่หนึ่งจุดเริ่มต้น คุณคิดว่าเพราะอะไรคนคนหนึ่งถึงมีเพศสภาพไม่ตรงตามชาติกำเนิด สภาพแวดล้อม ก็อาจใช่ สิ่งดึงดูด ก็มีส่วน หรือถ้าคุณใจเต้นกับคนแค่คนคนเดียว ก็แสดงว่าคุณจะรักแท้เขาแล้วล่ะ หากคุณอยู่ใกล้ใครแล้วไม่เป็นเหมือนคนคนนั้น ฟันธงได้เลยว่าคุณหลงรักเขาไปแล้วแน่ๆ แบบไม่สนเพศสภาพของเขาว่าจะเป็นยังไง แล้วคุณคิดว่าเพราะอะไร ฉันถึงมีเพศสภาพแบบนี้กันล่ะ มาสิ จะพาไปฟัง พี่บอย พี่ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง พูดมากว่ะ น่ารำคาญ คิดว่าตัวเองสวยมากนักหรือไง ผลัก พี่ทำกับฉันแบบนี้ได้ไง ทำได้ยังไง สองมือเล็กไล่ทุบอกคนตรงหน้าอย่างเจ็บแค้น ก่อนจะถูกผลักออกมาอีกครั้งอย่างรุนแรงจนล้มไปกับพื้นโคลน ตุบ พอเหอะว่ะเพชร มันน่าสมเพช ร่างสูง ยาวของหญิงสาวที่สูงเกือบร้อยแปดสิบเซนติเมตร นั่งคุดคู้อยู่ที่พื้น ร่างกายเปื้อนไปด้วยดินโคลน หลังฝนตก สายตาพร่ามอง อดีต คนรักเดินเคียงคู่ไปกับหญิงสาวอีกคนอย่างเจ็บแค้น ทำไมเธอไม่ดีตรงไหน ไม่ว่าเขาขออะไร เธอก็เต็มใจทำให้ไม่มีอิดออด แต่เขากลับตอบแทนเธอด้วยการทิ้งเธอไป หาผู้หญิงคนใหม่ที่เขาคิดว่าดีกว่า ได้ ได้ มึงจะเอาแบบนี้ใช่ไหมไอพี่ กูสาบาน กูจะแย่งผู้หญิงทุกคนมาจากมึง ในดวงตามีความแน่วแน่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ของตน ร่างสูงโปร่งของหญิงสาวผุดลุกขึ้นยืนอย่างเข้มแข็ง ถ้าผู้ชายมันหาดีไม่ได้ กูเอากับผู้หญิงแทนก็ได้วะ แทนที่เจ้าของร่างบางแต่สูงโปร่งจะเดินทางกลับบ้านของตน แต่เธอกลับเดินตรงเข้าร้านทำผมที่ใกล้ที่สุด ในสภาพเสื้อผ้าที่เลอะเปรอะเปื้อน จนเจ้าของร้านยังมองแรง แต่เธอก็ได้หาสนใจ เดินเข้าไปนั่งเก้าอี้ ก่อนจะสั่งเสียงดังฟังชัด ตัดผมพี่เอาให้แม่งหล่อกระชากใจไปเลย คนภายในร้านหันมามองหน้ากันอย่างงุนงง ก่อนที่เจ้าของร้านจะเดินเข้ามาถามย้ำอีกครั้ง เพื่อความแน่ใจ หนูแน่ใจเหรอ ผมยาวสวยมากเลยนะ จะตัดจริงอะ เจ๊ยังเสียดายแทนเลย ตัด ฉันจะตัด เมื่อได้รับคำยืนยันหนักแน่น เจ้าของร้านจากที่ละละละลัง ไม่กล้าลงมือ ในที่สุดก็เริ่มต้นขยับกรรไกรในมือ จนได้ผมซอยสั้นสีดำสนิท สมใจหญิงสาวตรงหน้า เธอจัดการจ่ายเงินก่อนจะเดินออกจากร้าน ไม่แม้แต่จะหันมามองเศษผม ที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้น หญิงสาวเดินมาเรื่อยๆ จนเจอเข้ากับร้านสัก หยุดนิ่งอยู่ที่หน้าร้านอย่างครุ่นคิด เอาทั้งทีให้แม่งสุดสิวะ ไม่รอช้าหรือไตร่ตรองซ้ำอีกครั้ง ก้าวเท้าเข้าสู่ภายในร้าน เลือกรูปภาพที่ต้องการจะสัก แล้วบอกตำแหน่งบนร่างกายก่อนจะนอนคว่ำกัดฟันแน่น อย่างอดทน ขอให้รอยสักนี้แทนการบูชาพระเจ้า ขอให้รอยสักนี้ทำให้เธอพบหนทางแห่งความสุขของชีวิต ขอให้ชีวิตของเธอเปล่งประกายเหมือนดวงดาวที่สุกใสในยามค่ำคืน ขอให้ความเฮงซวยหายไปจากชีวิตเธอ หญิงสาวพาตัวเองกลับบ้านในยามดึก จนแม่เป็นห่วงต้องออกมายืนรอรับที่หน้าบ้าน ก่อนจะผลักประตูเข้าไปช้าๆ จนผู้เป็นมารดาหันมามองอย่างตกใจ ตายแล้ว เพชรไปทำอะไรมาลูก คุณหญิงแสงเพชรคำวงศิริตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อลูกสาวแสนสวยของเธอกลับบ้านมาในสภาพมอมแมม และแปรเปลี่ยนจากสาวสวยหวาน กลับกลายเป็นหล่อเท่บาดใจแทนเสียอย่างนั้น แม่ หญิงสาวโผล่เข้ากอดมารดาร้องไห้อยู่ที่อ้อมอก หากไม่ได้พูดคำใดๆ อธิบายให้ได้ฟัง หลังจากคลายอาการสะอื้นก็พาตัวเองขึ้นบ้าน อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า และปฏิเสธการรับประทานอาหารเย็นกับครอบครัว หญิงสาวจัดการล้างหน้าล้างตาตัวเอง ก่อนจะมายืนอยู่หน้ากระจก ดึงต่างหูคู่สวยที่ได้รับมาโยนทิ้งไป แล้วหยิบต่างหูคู่ใหม่ รูปไม้กางเขนมาสวมใส่ที่ข้างซ้ายเพียงข้างเดียว ลองจัดแต่งทรงผมไปมา จนสรุปได้ว่าจะปัดเป๋ไปที่ข้างซ้าย เพื่อปกปิดรอยสักของตน เพราะยังอยู่ในวัยเรียนมัธยมปลายปีที่ห้า เธอจะต้องปกปิดรอยสักนี้ไปถึงสองปี นับจากนี้ไป มึงมีได้ กูก็มีได้ ไม่ว่ามึงจะคบกับใคร กูจะแย่งมาเป็นของกู เสียงคำประกาศกร้าวดังขึ้นภายในห้องนอน ภายในอกถูกสุมด้วยความคับแค้น อย่างที่สุด เช้าวันถัดมา เธอเลือกที่จะใส่ชุดพละสีม่วง ตามแบบฟอร์มของโรงเรียน เดินผ่านเข้าประตูเรียนอย่างองอาจ จนเรียกเสียงกรี๊ดกราดได้เป็นอย่างดี กรี๊ด ใครวะแก ห้องไหนวะ ทำไมฉันไม่เคยรู้มาก่อน ว่าเรามีคนหล่อขนาดนี้อยู่ด้วย สงสัยเป็นนักเรียนใหม่มั้งแก ดูดิ โคตรเท่เลยอะ โอ้ยทุนหัวค่ะ น้ำเดินแล้วค่ะ คนนี้ฉันจอง หญิงสาวเดินผ่านไปช้าๆ ยังไม่สนใจเสียงรอบข้าง แต่เดิมเธอเป็นคนไม่มีเพื่อน และถูกกลั่นแกล้งจากกลุ่มผู้หญิงด้วยกันเสมอ เพราะเธอเคยดูอ่อนหวานและน่าทะนุถนอม พวกผู้ชายหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวเธอไปทั่ว จึงไม่มีเพื่อนผู้หญิงสักคนที่สามารถพูดคุยด้วยได้ เธอเดินเข้าไปนั่งโต๊ะของตัวเองนิ่งๆ เท้าคางเสมองออกไปนอกห้องอย่างไม่ใส่ใจนัก เพื่อนๆในห้องหันมามองเป็นตาเดียวกันด้วยความแปลกใจ ก่อนจะมีหญิงสาวใจกล้าเดินมาตรงหน้าแล้วเอ่ยบอก นี่นาย ตรงนี้มีคนนั่งแล้วนะ ไปนั่งข้างเราไหม โต๊ะข้างๆเราว่าง เธอผินหน้ากลับมามองก่อนจะยกยิ้มเบาๆ แล้วลุกขึ้นยืน เอื้อมมือลูบแก้มเพื่อนคนนั้น เพื่อเป็นการโปรยเสน่ห์ ก่อนจะโน้มตัวเข้าหาจนหน้าเกือบชิดติดกัน ห่างเพียงลมหายใจกั้นแล้วเอ่ยปากตอบ หึ ขอโทษนะ ที่ของฉันคือตรงนี้ หากเธอข้องใจ เอาชื่อไปดูซะสิ เธอว่าพลางหยิบบัตรประจำตัวนักเรียนส่งให้ แล้วค่อยๆนั่งลงตามเดิม หันมองหน้าต่างอีกครั้งอย่างไม่สนใจ แตกต่างจากเพื่อนร่วมชั้นที่อ้าปากค้างอย่างตกใจก่อนจะเอ่ยถามปากสั่น เธอ เธอ เธอคือเพชร ใช่ ใช่คนเดียวกันจริงๆหรอ คำถามนั้นทำให้เธอต้องหันไปมอง เอียงคอน้อยๆ ราวกับท่าทางน่าเอ็นดู และเต็มไปด้วยแววขบขันเล็กน้อย ไม่เชื่อฉันหรอ เธอถามพร้อมกับยิ้มโปรยเสน่ห์อีกครั้ง จนเพื่อนคนนั้นส่ายหัวไปมา ก่อนจะพยักหน้ารัวเร็ว เชื่อ เชื่อ ฉันเชื่อเธอ หญิงสาวหัวเราะหึ่มๆ ก่อนจะยื่นมือไปรับเอาบัตรประจำตัวนักเรียนกลับคืนมา เมื่อได้บัตรมาถือไว้ในมือ ก็ทำการหักทิ้งทันที โปรยเศษเหล็กเศษน้อยลงพื้น ก่อนจะเงยหน้ามอง และไล่ไปทั่วห้องในที่สุด ก่อนจะพูดเสียงดังฟังชัด ให้พวกเธอลืมเพชรคนโง่เง่านั้นไปซะ ฉันไม่อยากจะเจอยายโง่นั่นเป็นครั้งที่สอง ตอนนี้มีแต่เพชรคนใหม่ที่พวกเธอกำลังมองดูอยู่ตอนนี้ หวังว่าจะเข้าใจและกระจายข่าวให้ทีนะ ริมฝีปากบางกระตุกยิ้มร้าย ก่อนจะนั่งลงแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างดังเดิม พวกเพื่อนๆมองกันตาปริบๆ ก่อนจะส่งเสียงดังลั่นอย่างห้ามไม่อยู่ แต่เธอไม่สนใจหรอก เธอได้พูดในสิ่งที่ต้องการไปจนหมดแล้ว หลังจากนั้นเพียงเวลาไม่นานเธอก็กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโรงเรียน ใช้เวลาหลังเรียนฝึกซ้อมบาสบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ เรียกได้ว่าอะไรที่ผู้ชายทำ อะไรที่ผู้ชายเล่น เธอก็จะทำให้ดีเหมือนพวกเขา นอกจากนี้ยังขอติดตามพ่อไปที่สนามมวย และฝึกฝนการยิงปืน พ่อของเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ร้อยตำรวจเอก ณัฐการ คำวงศิริ ดังนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเธอจะเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ และเธอก็เริ่มต้นการขโมยผู้หญิงของ อดีต คนรักของเธอ ไม่ว่าคนคนนั้นจะคบกับใคร เธอก็พร้อมจะแก่งแย่งมา แต่เธอก็ไม่เคยจริงจังกับใคร เพียงแค่คบผ่านๆ โปรยเสน่ห์ไปทั่วเฉยๆ จึงมีสาวๆมาห้อมล้อมอยู่ไม่ขาด เพราะเธอยังไม่จริงจังกับใคร สาวๆเหล่านั้นจึงเดินหน้าตามรุกเธอไม่หยุดหย่อน ในทุกๆวันเธอจะต้องได้รับของขวัญและขนมมากมายจนเต็มโต๊ะไปหมด แต่เธอไม่ชอบขนมหวาน จึงได้แต่หอบกลับบ้านเอาไปวางทิ้งไว้ ให้คนในบ้านได้ทาน แถมยังลุกลามไปถึงตู้จดหมายบ้านเธอด้วย นอกจากนี้เมื่อเธอเริ่มแย่งผู้หญิงของคนรักเก่ามา เขาเข้ามาหาด้วยท่าทีคุกคาม จนเธอต้องสั่งสอนออกไปสองสามยก จนเขาคนนั้นถึงกับลนลานรีบหนีหน้าเธอทันทีที่เธอกำลังจะเดินผ่านไป และเพราะหญิงสาวที่แย่งมานั้นเล่าลือเรื่องของเธอ ทั้งเรื่องการชกต่อย กีฬา และความรู้ความสามารถที่เธอมี ทำให้ภายในหนึ่งปีก็กลายเป็นที่จับตามอง เนื่องด้วยเธอสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนในทุกๆด้าน ดังนั้นไม่ว่าเธอจะทำผิดกฎโรงเรียนขนาดไหน ก็ไม่มีใครกล้าปริปากบ่นหรือตักเตือน เธอจึงเริ่มเหมือนเด็กผู้ชายมากความสามารถขึ้นเรื่อยๆ การเซ็ตผม เปิดเผยรอยสักสู่สายตาผู้อื่น การใส่ต่างหูข้างเดียวหรือแม้กระทั่งการสวมใส่ชุดนักเรียนชาย แม้จะเป็นปีสุดท้ายที่ได้ใส่แล้วก็ตาม ก็ไม่มีใครว่าเธอแม้สักคำ ความหล่อเท่ยิ่งพุ่งกระจายจนกลายเป็นขวัญใจของคนในโรงเรียน แม้จะมีพวกผู้ชายไม่ชอบขี้หน้า หากแต่เมื่อเธอปรายสายตาคนเหล่านั้นก็พลันหยุดนิ่งชะงักงัน ไม่กล้าหือใดๆกับเธออีก ในเมื่อผู้ชายมันหาดีไม่ได้ ก็อย่าไปมีมันอีกเลย เธอคิดพลางลูบไล้กายบางของหญิงสาวคนหนึ่ง ผิวเนียนนุ่มมือ ก้อนอกนุ่มนิ่มน่ากัด เอวคอดกิ่ว โค้งบางจนกลัวว่าหากทำรุนแรงไป เอวบางนั้นจะหักเอาได้ เธอประกบปากจูบกับหญิงสาวตรงหน้าที่เธอจำไม่ได้แม้แต่ชื่อ นิ้วมือฟ่อนเฟ้น เคล้นคลึงร่างเล็กที่อยู่ข้างใต้กาย ก่อนจะส่งนิ้วร้อนเข้าไปสำรวจช่องทางรักที่บีบรัดตัวแน่นจนขยับได้ยากลำบาก หากแต่เธอก็ทำไปอย่างนิ่มนวล ถนอมคนใต้ร่างให้มากที่สุด ให้คนใต้ร่างได้รู้ว่าคบทอมแบบเธอมันดีกว่าผู้ชายยังไง พี่เพชรคะ หนูเสียว เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวสวรรค์นะครับ เสียงแหบพร่าออกแนวทุ้มนิดๆ หากแต่ ใสกังวานเหมือนระฆังใหญ่ดังตอบกลับมา ทุกๆสัมผัสเป็นไปอย่างนุ่มนวล จนคนใต้ร่างสั่นสะท้าน และเธอก็เร่งจังหวะให้หนักหน่วงตามที่คนใต้ร่างร้องขอมาอย่างเต็มใจ ไม่นานก็ส่งหญิงสาวร่างเล็กไปถึงฝั่งฝัน เธอผุดลุกขึ้นจากที่นอน เข้าไปล้างมือในห้องน้ำด้วยใบหน้าที่เรียบเฉย ก่อนจะกลับออกมาแล้วกระซิบข้างหู ของคนที่เหนื่อยหอบรุนแรง นอนพักนะครับ พี่ต้องกลับแล้ว ได้พี่แล้วห้ามทิ้งพี่นะ ยกยิ้มมุมปากเป็นการส่งท้าย ก่อนจะเดินออกจากห้องไป หลังบานประตูปิดลง ใบหน้าก็กลับมานิ่งเรียบดังเดิม ราวกับว่าหลงลืมความรู้สึกไปเสียแล้ว และนั่นเป็นเรื่องราวที่ทำให้ฉันได้มายืนในจุดนี้ จุดที่เพศสภาพไม่ตรงกับชาติกำเนิด แล้วยังไงล่ะ ใครสนกัน ตอนนี้เธอกำลังเดินเข้าสู่ตัวตึกของคณะบริหาร เธอเลิกเรียนด้วยตัวเอง เพราะไม่ได้ใส่ใจมากนักว่าชีวิตจะเดินไปทางไหน ที่มาเรียนก็เพื่อใบปริญญา ให้พ่อแม่ได้ภูมิใจก็เท่านั้น เธอเดินตามทางมาเอื่อยๆ ก่อนจะเข้าไปรวมกลุ่ม เพื่อนๆที่กำลังรับน้องในชั่วขณะที่ไม่ทันระวังตัว วงแขนที่มีมัดกล้ามก็วางพาดมาบนไหล่ จนต้องหันกลับไปมอง ไงมึง ชื่ออะไรอ่ะ เพชร เออ กูซันนะ หล่อดีนี่หว่า สนใจมาอยู่กับพวกกูมะ มึงคงเรียกสาวได้ดีเลย ไม่เป็นไร ขอบใจ ตอบกลับไปแค่นั้น แล้วดันแขนออกจากบ่า ลุกขึ้นยืนเมื่อได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนเอง นางสาวเพชรการคำวงศิริ ออกมาจับฉลากพี่เทคด้วยค่ะ น้องคนไหนคะ เธอผุดตัวลุกขึ้นช้าๆ ก่อนจะเดินขึ้นไปข้างหน้า จนพี่เขาหันมาถาม มีอะไรหรอคะน้อง จะลงสมัครเดือนคณะใช่ไหมคะ มานี่เลย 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 อะ อ๋อ มาจับฉลากพี่เทครับ เธอขืนตัวเอาไว้ ไม่ให้โดนลากไปได้ ไปโดยง่าย น้องคะ เขาเรียกน้องเพชรการ คำวงศิริค่ะน้อง ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิง น้องเป็นผู้ชายก็ไม่ใช่แล้วค่ะ อยากลงสมัครเดือนก็บอกตรงๆ ก็ได้นะคะน้องขา อ๋อ ไม่ใช่ฮะ ว่าพลางก้มหน้าลง เปิดกระเป๋าหยิบบัตรประจำตัวประชาชนขึ้นมา ก่อนจะยื่นไปตรงหน้าของพี่กระเทยร่างยักษ์ ทีนี้ผมจับได้ยังครับ ผมชื่อนางสาวเพชรการคำวงศิริ อ่า จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่ฟังนะคะ